สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้องจ้าวิไลโซตั้งแต่ดอกบานชื่นบานนี้ช่วงนี้ดอกอันนี้จะเข้าเอิ้นดอกอีหยังพี่น้องคะจ้าเขาเจ้าเอิ้นดอกอีหยังมันอยู่เกิดอยู่ข้างกำแพงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้มันออกดอกบานสะพรั่งกินข้าวง่ายนำวิไลบ่พี่น้องจ้ามาเด้อวิไลสิผัดอันหน่อไม้หน่อไม้วิไลเสริมไว้เสริมไว้ก็คือหน่อไม้สดเฮานี่ล่ะพี่น้องจ้าอันหน่อไม้สดวิไลเฮ็ดเป็นชิ้นๆชิ้นๆไว้เนาะเอาไว้กินกับน้ำพริกไว้กินกับป่นกับแจ่วไว้กินกับตำบักหุ่งบาเนียนแล้วก็เอาไว้เฮ็ดต้มจืดอันป้าผู้เพิ่นนั่นที่ว่าเพิ่นมีคอกงัวเนาะจ้ะเนาะวิไลไปเอาขี้งัวนำเพิ่นนั่นประจำเพิ่นก็มีกอหน่อไม้อยู่ห้าหกกอหน่อไม้นำมันคันแท่หน้าเพิ่นพี่น้องคะหน่อไม้นำคันแท่หน้าแล้วก็มันก็เพิ่นปลูกไว้เนาะเพิ่นว่าวิไลมักกินหน่อไม้กินจังได้เอามาให้ยามใดอันปุ๊บแป๊บก็หมดว่าซั่นว่ากินดีพี่น้องจ๋าอันนี้วิไลก็สิเฮ็ดอันใส่ผัดผัดพริกแกงมื้อนี้วิไลสิผัดพริกแกงหน่อไม้ผัดพริกแกงหน่อไม้สดใส่หมูถ้าสิไปกินกินแต่แกงอันยองยานางหลายมันกะ <laughs> มันกะมันกะแซ่บอยู่พี่น้องจ้าแต่ว่าวิไลสิมักเน้นๆวิไลสิมักต้มเสริมไว้กินกินกับน้ำพริกกะปิแน่กินกับตำบักหุ่งบักแซวไปจังซั่นล่ะพี่น้องจักละกะส่วนมากก็สิเฮ็ดแต่กับอันใส่ใส่เฮ็ดต้มจืดต้มจืดใส่กระดูกหมูเนาะสดโหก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 เอานั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้วิไลสิผัดผัดพริกแกงหน่อไม้สดผักพริกแกงเอาใส่กับหมูมันก็แซ่บไปอย่างหนึ่งมันก็แซ่บก็หน่อไม้ดองเนาะพี่น้องค่ะเฮ็ดแล้วแล้วกินแล้วแล้วสวยเติบก็สิได้พาหลานไปอั่นโกสุมพี่น้องเด็กน้อยซุมื้อนี้เนาะบ่มีโทรศัพท์เขาก็อยู่บ่เป็นคือว่าล่ะหลานก็เป็นลูกของน้องสาวเนาะบ่แม่นลูกของลูกชายดอกบ่แม่นหลานชายน้อยดอกหลานนั่นลูกของอันน้องสาวกับอันแต่ว่าอันที่สิพาไปนี่เป็นหลานสาวผู้ไปกรุงเทพนำวิไลล่ะจ้ะผู้ที่ไปกรุงเทพนำวิไลไปไสมาไสนำวิไลนั่นล่ะเพิ่นน่ะมักบาดนี้โทรศัพท์หน้าจอเพิ่นพังหน้าจอเพิ่นดำเพิ่นมืดเพิ่นเลยบ่อยากไปโรงเรียนเพิ่นให้บอกแม่ ให้ไปซ่อมให้จังว่าล่ะแม่กะน้องก็บ่ได้ว่าร่ำละรวยเนาะครอบครัววิไลก็บ่แม่นว่าร่ำว่ารวยกะน้องก็หาเช้ากินค่ำยามมีหม้องรับจ้างก็ไปรับจ้างยามบ่มีหม้องรับจ้างก็ไปไร่ไปนาเจ้าของสินะพี่น้องจ๋า กับ งวดก่อนว่าอั่น มันพังเที่ยนึงแล้วเอาไปซ่อมประมาณ พันสามร้อย ว่าซั่นว่าผู้ป้าก็เลยว่าเอา พันสามร้อย บาดนี้ผู้ใดสิจ่ายผู้ป้าก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ งวดก่อนที่ว่าถูกเลขกันหมื่นสองหมื่นนั่นก็ ให้ไปแล้วพันหนึ่ง ให้ไปแล้วพันหนึ่งบัดปานนี้มันเขาก็สิบ่เหลือดอกเขาก็สิใช้สิกินหมดละบาดนี้ผู้ป้าก็เลยว่า <laughs> พาไปซ่อมบาดนี้ผู้ใดสิมาจ่ายให้ป้าล่ะว่าซั่นว่าแม่จ่ายให้ว่าซั่นว่าบ่อยากไปโรงเรียนพี่น้องเอา ไปโรงเรียนกับโทรศัพท์มันเกี่ยวหยังกันว่าซั่นผู้ป้าก็เลยว่าโทรศัพท์กับไปโรงเรียนมันเกี่ยวหยังกันว่าซั่นว่า แพ้ก็สิได้ เฮ็ดรายงานกับเพื่อนกับครูเด้ว่าซั่นเพิ่นบ่อยากไปโรงเรียน เมื่อวานนี้เพิ่นมาเพิ่นบ่อยากไปโรงเรียนผู้ป้าเลยบอกเมื่อวานนี้ว่าไปโรงเรียนซะก่อนมื้อนี้นั่นว่าซั่นเอาโทรศัพท์มา ชาร์จถิ่มไว้มื้ออื่นยังไปว่าซั่นว่า มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้ว ก็สิ ได้พาเพิ่นไปซ่อมโทรศัพท์พี่น้องค่ะเพิ่นว่าอยู่ว่างวดก่อนมันพังว่าซั่นว่า งวดก่อนมันพังเพิ่นนั่นแม่เพิ่นไปซ่อมให้ก็ประมาณพันกว่าบาทว่าซั่นว่า พันกว่ามันพันกว่าเท่าใดว่าซั่น งวดก่อนเพิ่นว่าเพิ่นไปซ่อมเพิ่นจำบ่ได้เพิ่นได้จำได้แต่ว่ามันพันขึ้นนี่ละว่าซั่นห้วยถ้าพันขึ้น คือสิแพงแท้ว่าซั่นว่า คันเว้าเรื่องวิไลก็บ่ได้มีเงินมากมายดอกจ้ะพี่น้องคะ ก็มีแต่ว่าพ่อใหญ่ล่ะส่งให้กินให้ใช้เป็นเมียฝรั่งเขาก็เลยคิดว่าเฮามีเงินเนาะพี่น้อง บ่ใช่ว่าสิมีเงินตลอดเนาะ กินอยู่ทุกบาททุกสตางค์ก็มีแต่เพิ่นส่งมาให้อยู่ให้กิน เพิ่นส่งมาให้อยู่ให้กินจั่งได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องจ้า ไปเฮ็ดให้เขาเขาแม่เขาก็ยืมนั่นล่ะจ้าแล้วเขาก็เอามาคืนคือเก่า คืนช้าคืนเร็วก็ ก็คืนอยู่ แต่ว่าพอเป็นหยังมาปึ๊บ สิให้เขาไปเลยไปเฮ็ดเลยเขาก็บ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ ผิดหรือที่หยองเป็นเมียฝรั่งพี่น้อง <laughs> พอข่อยเป็นเมียฝรั่งนี่บ่ว่าติเมียฝรั่งก็บ่ได้ร่ำได้รวยเนาะพี่น้องเมียฝรั่งก็บ่อยู่พอกินทุกบาททุกสตางค์ก็เจ้าของบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการผัวส่งให้กิน ถ้าสิไปเฮ็ดงานแหน่พ่อใหญ่ก็ว่าสิไปเฮ็ดอิหยังไปก็จะสิต้องได้สิ ยามนั้นเดินเรื่องไปพุ่นมันก็ยากว่าซั่นว่า ยามสิเดินเรื่องไปพุ่นมันก็ต้องหยุดงานเพราะงานเนี่ยก็บ่มีงานใดเขาให้เฮ็ดเฮ็ดหยุดหยุดดอกเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ก็สิผัด ผัดก็บ่ได้กินหมดมื้อเดียวดอกพี่น้องคะผัดกินนี่แล้วก็กินแล้วแล้วเนาะแนวอยู่คนเดียววิไลผัดแล้วแล้วเรียบร้อยวิไลกินปุ๊บพอมันเย็นวิไลก็เอาใส่กระปุกพลาสติกแล้ววิไลก็แช่ในตู้เย็นแช่ในตู้เย็นยามมื้อแลงหรือว่ายามมื้อเช้าของมื้อใหม่วิไลก็มาอุ่นกินอีกจังซี่จังซี่วิไลกินได้สามคาบพุ่นน่ะพี่น้องจ๋าบ่แม่นน้อยๆนะมึงแน่เพราะว่าวิไลถ้าถ้าเฮาต้มถ้าเฮาไว้โดนเดี๋ยวมันสิเป็นกลิ่นบูดเนาะเพราะว่ามันน้ำมันย่อยมันหยังอยู่ในนี้มันก็สิเป็นกลิ่นบูดมันก็สิบ่นั่นเฮาก็ต้องฟ้าวเฮ็ดถ้าบ่เฮ็ดฟ้าวต้มก็เฮาต้มไป สองสาม มื้อนี่ เฮาแช่ในตู้เย็นน้ำมันย่อยน้ำน้ำความเย็นในนี่มันก็สิเฮ็ดให้อ่าหน่อไม้บูดแล้วมันสิท้องเสียวิไลเฮ็ดแล้วเรียบร้อยกินแล้วเรียบร้อยวิไลก็สิพาหลานไปอั่น ซ่อมโทรศัพท์เรียโตนพี่น้องคะนี่ล่ะเกิดเป็นใหญ่เขามันก็ยากสิละเนาะเขาก็บ่ได้มากวนวิไลอยู่เรื่อยๆดอกพี่น้องเขาก็เขาก็เข้าใจต่างต่างคนต่างเป็นครอบครัวเขาครอบครัวกับครอบครัว อ่าเขาครอบครัววิไลกับครอบครัววิไลสมัยตะกี้มีแม่อยู่นำแม่แม่บ่ทันได้หมดบุญไปนั่นก็คือ อ่ากูอาศัยมึงมึงอาศัยกูข่อยอาศัยแต่ว่าและอีกอย่างนึงก็ วิไลก็ ซอยเพราะว่าแม่แม่ยังอยู่เฮาก็ซอยกันไปเพราะว่าเว้าจะให้เต็มคำเว้าคือว่าเขาเลี้ยงแม่ถึงว่าเฮาสิอยู่เฮาแยกบ้านอยู่นี่แต่ว่าอ่าเฮาก็ดูแลคือกันกับเขาอยู่เขาก็ซอยเฮาก็ซอยซอยน้องซอยนุ่งดูแลแม่ตอนที่เพิ่นยังอยู่แต่บัดนี้บ่มีแม่ก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตต่างคนก็ต่างอ่าดูแลครอบครัวของเจ้าของ ในใจเขาคิดว่าผู้ป้านี่ <laughs> ในใจเขาก็คิดว่าผู้ป้านี่มีเงินนะแต่จริงๆผู้ป้าบ่ได้มีเงินมีค้ำหยังดอกผู้ผู้ป้าบ่ได้มีเงินหลายผู้ป้านี่ก็พอได้อยู่พอได้กินเพราะว่าพ่อใหญ่ดูแลขาดอีหยังกับมาบอกพ่อใหญ่แล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นก็ซอยในการดำรงชีวิตในการใส่เงินใส่ค้ำเนาะพี่น้องเนาะในการอ่าอยู่การกินหรือว่าอ่าเงินทองปองปิ้งพ่อใหญ่เพิ่นดูแลเพิ่นให้ มันก็แต่ถ้าแบบว่าสิ่งใดที่วิไลซอยเขาได้วิไลก็ซอยเนาะช่วงนี้เนาะหลังจากที่หมดบุญแม่มาสิ่งใดอ่า คือว่าสิ่งใดซอยกันใดก็ซอยกันไปเพราะว่าคำว่าพี่ว่าน้องคำว่าเลือดมันข้นกว่าน้ำเนาะพี่น้องคะแม่นจังใดก็สู้พี่น้องเฮาบ่ได้ดอกสิน้องเนาะจังใดกับพี่น้องมันก็ตัดกันบ่ขาดเอาเว้าหลายเว้ายาวพี่น้องคะวิไลก็สิเฮ็ดกับข้าวกินวิไลก็สิอ่าแล้วก็สิได้พาหลานไปอั่น โกสุม บ่ได้ไปรถยนต์ดอกก็ขี่มอไซค์ไปสองคนนั่นป้าหลานแล้วก็ก็สิไปพาหลานไปซ่อมโทรศัพท์แล้ววิไลก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อจ้ะคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณค่ะ